สวัสดีเจ้า วันนี้หมู่เฮาจะปาทุกท่านไปพบกับประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ภายในชุมชนของโรงเรียนบ้านหนองบัวเฮาเจ้า
แม่นแล้วครับ ตวยหมู่เฮามาเลยครับ
วัดนางเกิ้ง หนึ่งในเส้นทางประวัติศาสตร์สมัยพระนางจามเทวี การเดินทางในครั้งนั้นยังมีโคขาวเป็นสัตว์สำคัญ วันนี้เฮาจึงมาอยู่กันตี้แหล่งอนุรักษ์โคขาวลำพูนบ้านไร่ป่าคาเจ้า
สวัสดีครับป้อหลวง ป้อหลวงครับ โคขาวละปูนบ้านเฮามีความเป็นมาจะใดครับ
ประวัติโคขาวละปูนบ้านเฮาก็ตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีครองเมืองละปูนละ แล้วก็จะมีโคที่มีลักษณะเด่นอยู่ก็คือเป็นสีขาว มีโครงสร้างที่ใหญ่กว่าวัวพื้นเมืองทั่วไป ก็จึงฮ้องติดปากกันมาต่อๆมาว่าเป็นโคขาวละปูน เพราะว่ามันจะมีนักในจังหวัดละปูน
ป้อหลวงเจ้า วิธีการเลี้ยงโคขาวละปูน มีวิธีจะใดพ่องเจ้า
วิธีการเลี้ยงโคขาวละปูนก็เลี้ยงด้วยหญ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็แปลงหญ้าที่เราปลูกเอาไว้ เพราะว่าวัวจะใช้หญ้าสด หญ้าแห้งเป็นหลัก
ป้อหลวงครับ โคขาวละปูนมีความสำคัญเกี่ยวกับพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญจะใดพ่องครับ
โคขาวละปูนนอกจากลักษณะ 15 ประการประจำตัวเปิ้นแล้ว เปิ้นจะมีขวัญที่เป็นมงคลที่สามารถเข้าพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญได้ อันนี้จะต้องใช้หมอที่เปิ้นดูแลพระโคมาตรวจ ในฟาร์มของเรานี่ได้ไปสองตั๋วละ ที่ขวัญมงคลเปิ้นสามารถเข้าพระราชพิธีได้
สุดท้ายนี้น้องก็อยากหื้อป้อหลวงฝากถึงเยาวชนรุ่นหลังเกี่ยวกับการอนุรักษ์โคขาวละปูนเจ้า
ก็ขอฝากถึงเยาวชนรุ่นหลังครับ การเลี้ยงโคขาวละปูนบ่ใจ้ว่าเฮามุ่งหวังเฉพาะผลผลิตจากตั๋วงัว การเลี้ยงโคขาวละปูนมันจะสามารถขยายไปสู่อาชีพที่รอบข้างเฮา ทำสวนเฮาก็พึ่งพามูลวัวแทนปุ๋ยเคมีไปส่วนหนึ่งละ ขอฝากให้เยาวชนทุกคนที่เข้ามาเฮียนฮู้เนี่ยได้ตระหนัก จะไปมุ่งกับความทันสมัย ทำงานด้านเดียว และลืมมองพื้นฐานของตัวเองที่ผ่านมาในอนาคต ในอดีต อันนี้เอาฝากเป็นข้อคิดด้วย
TSC The Best History สืบสาน สร้างสรรค์ แบ่งปันอดีต หมู่เฮา สภานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัว ขอขอบคุณเจ้า